ในสภาวะสังคมไทยในปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลง สังคมไทยทุกวันนี้มีความสลับซับซ้อน อันเป็นผลพวงมาจากปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกประเทศ รวมทั้งผลกระทบจากกระแสโลกาภิวัตน์ จากสภาวะดังกล่าวก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมเพิ่มขึ้น ตามมาพร้อมๆกับความสลับซับซ้อนนี้ หากประเมินภาพรวมของสังคมไทยในปัจจุบันจะพบปัญหาในด้านต่างๆดังนี้ สามสิบ ล้านคนได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งและความรุนแรงทางการเมือง สิบหก ล้านคนดื่มสุรา พบว่าอายุเฉลี่ยของผู้ที่ดื่มสุราน้อยลงเพิ่มมากขึ้น และนอกจากนั้นยังพบว่าเยาวชนไทยเริ่มดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่อายุ สิบถึงสิบสาม ปี มีอัตราเพิ่มขึ้น เก้า ล้านคนสูบบุหรี่ บุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงของการเสียชีวิตอันดับที่สามของคนไทย รองจากเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยและการดื่มสุรา แปดจุดสอง ล้านคน คนยากจน พบว่าในชนบทยังคงเป็นภูมิภาคที่คนจนอาศัยอยู่มากที่สุด ถึงประมาณร้อยละแปดสิบของคนจนทั้งหมด เจ็ดจุดสอง ล้านคน ผู้สูงอายุ และ สี่จุดห้า แสนคน ผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง เจ็ด ล้านคน มีน้ำหนักเกินมาตรฐาน สี่จุดแปด ล้านคน ป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูง สามจุดสอง ล้านคน ผู้ไม่มีหลักประกันสุขภาพ สอง ล้านคน คนพิการ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านคน ป่วยด้วยโรคเบาหวาน หกแสนเจ็ดหมื่น คน ป่วยด้วยถุงลมโป่งพอง สี่จุดเก้าห้า แสนคน ป่วยด้วยโรคหัวใจขาดเลือด สามจุดหก แสนคน ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมอง สามแสนเจ็ดหมื่น คน ติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคเอดส์ สองแสนห้าหมื่น คน ป่วยด้วยโรคมะเร็ง สองแสน คน บาดเจ็บจากการทำงาน ห้าหมื่น คน เด็กเร่ร่อน ห้าหมื่น คน เด็กและสตรีที่ถูกกระทำความรุนแรง หนึ่งจุดห้า หมื่น คน เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ นี่คือเหตุผลว่า ทำไม เราจึงมาอยู่ณที่แห่งนี้ เราชาวสังคมสงเคราะห์ทางการแพทย์ สร้างยุทธศาสตร์การทำงานร่วมกัน เพื่อนำไปสู่ เส้นทางการยกระดับวิชาชีพ การเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆให้กลุ่มเป้าหมายของเรา การจัดช่องทางบริการ ให้ได้รับความสะดวกสบาย ได้รับการพิทักษ์สิทธิ มีเครื่องอุปโภคบริโภคและที่อยู่อาศัย มีอาหารครบทุกมื้อ ได้รับการศึกษา ได้รับบริการทางการแพทย์ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่มือเรา Where we do we start here. ดังนั้นการทำงานที่ครอบคลุมสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น ควรคำนึงถึงสิทธิและผลประโยชน์ อันจะเกิดแก่ผู้รับบริการอย่างสูงสุด ซึ่งเราไม่อาจปฏิเสธได้ว่า สุขภาพร่างกายและจิตใจนั้น เป็นนกลไกที่สำคัญส่วนหนึ่ง ที่คอยเป็นฟันเฟือง ขับเคลื่อนให้สังคมเป็นไปในทิศทางที่ต้องการ ดังคำกล่าวที่ว่า กายพร้อมใจพร้อมใจพร้อม
กายพร้อมใจพร้อม
เมื่อทั้งสองส่วนนี้เกิดความพร้อม เกิดความสมดุล ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเอื้ออำนวยซึ่งกันและกัน ดังนั้น การดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ จึงเป็นส่วนสำคัญที่เป็นพื้นฐานในการคลายปมที่สลับซับซ้อนของสังคมไทยในปัจจุบันได้ อย่างแท้จริง